สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเนี่ยเชื่อเรื่องพวก AI ไหมฮะว่า AI เนี่ยมันจะเข้ามาแทนการทำงานของพวกเราต่อไปในอนาคตพวกเราเนี่ยจะตกงานกันเยอะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะ ผมก็ฟังดูแล้วก็ตลกนะ บางคนก็บอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเริ่มมาแทนคน แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยต้องบอกตรงๆว่า พอได้ยินข่าวการlay off คนอย่างเช่นบริษัท Amazon ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราได้ยินกัน 14,000 ตำแหน่งนะครับ
This news on top of layoffs here as well as across the country, definitely starting to add up. A real concern for the economy. As you mentioned, 14,000 corporate positions at Amazon are being cut.
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยใน Amazon เองนะครับใน Factory เขาเนี่ยเขามี robot ทำงานมากกว่า 1 ล้านตัวแล้วนะครับ ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวหรือว่าเราไม่รู้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดตรงนี้ทุกปีเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
Got a behind the scenes look at how Amazon is using robots to speed up deliveries. But will those robots lead to job cuts for humans?
When you click buy this holiday season, there's a good chance a robot like this is helping to fulfill your order. Major retailers, including Walmart and Amazon, along with shipping carriers like UPS and FedEx, are investing big in robotics.
แต่ก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ robot เนี่ยมันก็คงมาแทนงานที่ใช้ labor งานใช้แรงงานเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ที่ Amazon เขาใช้เนี่ยคือเป็น robot จัดเก็บสินค้า ผมก็คิดว่า AI เนี่ยมันคงมาแทนได้อย่างนี้ยังไงก็ต้องใช้มนุษย์เนี่ยเข้าไปควบคุม แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะครับหลังจากที่มีการ lay off 14,000 ตำแหน่งเนี่ยคือเขาบอกว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นแผนกไหนหรือว่าตำแหน่งอะไรนะครับ เรียกว่าทุกตำแหน่งทุกแผนกเนี่ยโดนเท่าๆกันหมดเลยนะครับ คนทำงานในออฟฟิศก็เหมือนกัน อันนี้ผมถึงอยากจะบอกว่าคือมันเริ่มน่ากลัวมากขึ้นแล้ว แล้วประโยคนึงนะที่ฟังจากผู้บริหารของ Amazon เนี่ยออกมาพูดเนี่ยผมฟังผมยิ่งน่ากลัวเลย เขาบอกว่า Amazon เนี่ย all in กับ AI เลย เขาบอกว่าเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ Amazon เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น ประหยัดมากขึ้น เขาอะมุ่งมั่นมากที่จะพัฒนาเรื่อง AI นะครับคุณผู้ชม แล้วเขาใช้คำว่า organize more leanly คือใช้คนน้อยลง แต่งานเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จัดการง่ายกว่าเดิมนะครับ ผมว่าเราก็เริ่มอาจจะมองเห็นแล้วว่า AI เนี่ยมันเข้ามาจริงๆนะมันจริงนะ แต่ว่าเราไม่ได้กังวลหรอก เพราะว่าผมนี่ก็วัยใกล้ๆจะเกษียณอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นห่วงน้องๆรุ่นหลังๆ ลูกผมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยเผื่อถ้าใครยังไม่ทราบจริงๆ คือ Amazon ในอเมริกาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับ พนักงานโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาปลดนะครับได้ข่าวมาว่าอยู่ที่รัฐวอชิงตันรัฐที่ผมอยู่นี่แหละ แล้วก็ headquarter ของเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองซีแอตเทิลนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ผมเนี่ยใช้ทำมาหากินด้วยนะครับ เอาอาหารเนี่ยไปขายให้กับพนักงานของเขาเหมือนกัน ผมโดน ผลกระทบเต็มๆเหมือนกัน เพราะว่ารถอาหารของผมเนี่ยรถฟู้ดทรัคเนี่ยผมจอดอยู่หน้าตึกอเมซอนเลย แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเวลามากินอาหารกันเนี่ยผมจะสังเกตนะ อย่างกลุ่มหนึ่งเนี่ยประมาณ 4 คนอย่างเงี้ยช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปคือเขามากัน 2 คน บางทีเขามากัน 5 คนเขาเหลือ 2 คน แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว ผมก็เอาจริงๆก็ไม่กล้าถามเขานะว่าเพื่อนเขาหายไปไหนที่เคยมากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยข่าวที่ออกมานะครับมีพนักงานเนี่ยมาเปิดเผยข้อมูลก็คือ การที่เขาจะ lay off เนี่ยเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าเช้าวันรุ่งขึ้นที่จะไปทำงานเนี่ยตอนตี 5นะครับเขาได้รับอีเมลฉบับหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องเข้าออฟฟิศแล้วนะครับคือคุณเนี่ยได้ถูกเรียกว่าก็ถูกเหมือนโดนไล่ออกกันแหละประมาณนั้นนะฮะ
I was laid off by Amazon. I was one of the 14,000 employees that were affected today. They sent out an email at 5 a.m. Seattle time. I think so that people don't have to go to the office if they are laid off. I'm still processing what <laughs> has just happened.
คือเรียกว่ามันเหมือนแบบ ดีดนิ้วปุ๊บวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำงานเลย คือมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้ทำงานอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้นะ มันจริงด้วยเหรอฮะว่าที่อเมริกานี่เขาไม่มีบอกล่วงหน้าเลยหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าได้ยินข่าวไม่ใช่ที่อเมซอนอย่างเดียวนะครับ หลาย ๆ ที่เนี่ยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน อย่างห้าง Target ก็เหมือนกัน คือมีจดหมายมีอีเมลแจ้งมาว่าคุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ วันนี้เนี่ยคือวันสุดท้ายแล้ว ก็งงๆเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีแบบไหนหรือว่ายังไง คือถ้าใคร ผมก็ไม่อยากจะ ให้มาเล่าหรอกแต่จริง ๆ ก็อยากรู้อะถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันว่าทำไมเขาไม่มีบอกล่วงหน้าหรือว่าอะไรเคยได้ยินว่าปกติเวลาจะให้คนออกจากงานเนี่ยเขาจะต้องมีแบบบอกล่วงหน้าด้วยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือจากข่าวเลยนะครับ จากข่าวที่เขาออกมาก็ประมาณนี้แหละ คุณผู้ชมและไอ้เทรนด์แบบนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทาง Amazon อย่างเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับ ทางบริษัทใหญ่ๆ หลายบริษัทนะครับ อย่างเช่นMeta หรือว่า Facebook แล้วก็ UPS นะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเพิ่งตัดพนักงานออกไป 48,000 ตำแหน่ง โอ้โห เป็นตัวเลขที่แบบฟังแล้วน่าตกใจมากๆนะฮะปกติเวลารถฟู้ดทรัคผมไปจอดขายเนี่ยจะมีน้องๆคนไทยเนี่ยมาทานอาหาร วันก่อนนี้โชคดีว่าได้เจอน้องคนหนึ่งที่เขามากินประจำอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ดีใจนะครับว่าน้องเนี่ยยังอยู่นะครับ ตอนแรกผมก็เป็นกังวลเหมือนกัน หลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่ได้มากินข้าวร้านผมเนี่ยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าน้องหายไปไหน
ตอนนี้มาอยู่ตึกตรงนี้เหรอฮะเนี่ย อ๋อเหรอครับ
เอาสูงไหมไม่ได้ยินไม่ต้องนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะ
น้องที่แวะมาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะฮะว่าตึกที่ผมจอดอยู่เนี่ยแหละตึกที่วันนั้นผมจอดอยู่แล้วน้องเขามาซื้อเขาชี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยกลุ่มพวกเพื่อนเขาเนี่ยโดนกันไปหลายคนแล้วเหมือนกัน คุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะที่ผมเล่าให้ฟังก็คือตึกตรงนี้แหละนะฮะตรงเนี้ยที่เราจอดรถฟู้ดทรัคขาย อยู่ประจำของเรา ที่น้องคนไทย บอกเรานะฮะก็คือตรงนี้แหละ นี่นะฮะข้างในนี่คุณผู้ชม ชั้นนี้นี่คือโล่งไปเยอะเลยนะแต่ก่อนจะเห็นเช้าๆเนี่ยก่อนเราเปิดร้านเนี่ยเราจะเห็นนะว่ามีคนนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี้ย ก็พอสมควรเหมือนกันแต่นี่ที่มองไปนี่ ผมเห็นมีอยู่โต๊ะเดียวนะ ในประมาณสัก 10-20 โต๊ะเนี่ยคือว่างเลยนะฮะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาย้ายขึ้นไปข้างบนหรือว่ายังไงหรือว่าอย่างที่น้องเล่าให้ฟังก็คือ ตึกเนี้ยโดนไปประมาณ150คนนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่า จะโดนอีกกี่คนนะ เราก็หวังว่าน้องคนไทยเนี่ยยังอยู่ต่อนะ เอาใจช่วยคนไทยหลายคนนะครับน้องๆที่ทำงานอยู่ Amazon เนี่ยยังไงก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็แวะมาที่รถมาไม่ต้องซื้ออาหารก็ได้มาบอกข่าวๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้หรือว่าอะไรแล้วโพลนะครับผลสำรวจเนี่ยออกมาเหมือนกันนะครับว่าพนักงานที่ยังอยู่เกือบครึ่งเนี่ยเขามีความกังวลใจมากว่าตัวเองเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงจะรอดหรือว่าไม่รอดซึ่งมันเป็นอะไรที่มันบอกไม่ได้เลยคือดีดนิ้วพรุ่งนี้เนี่ยคุณอาจจะตกงานแล้วก็ได้นะครับแล้วการปลดคนงานครั้งนี้ของทาง Amazon นะครับมันไม่ได้กระทบกระเทือนกับแค่เรื่องของแรงงานนะฮะคุณผู้ชมมันกระทบไปถึงกับอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยคุณผู้ชมต้องคิดว่าพวกคนที่ทำงาน tech เนี่ยนะครับเขาจะมีรายได้สูงค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแล้วก็เมืองเบลวิลที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับที่มีสำนักงานของ Amazon ด้วยเนี่ยเรียกว่าเกิดปัญหามากๆเลยเพราะว่าทางเอเจนต์ซื้อขายบ้านเขาได้รับโทรศัพท์ทั้งวันติดต่อกันเลย
Part of it is you might soon see more signs like this one popping up. This one's advertising a home in Bellevue, about 15 minutes from Amazon's headquarters, on the market for $1.5 million. I spoke to a pair of real estate brokers who say some of their clients were among those laid off. They've been getting calls all day asking whether it's time to sell their homes or stop their search for a new one.
มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่พวกพนักงาน tech เนี่ยคือเขามีรายได้สูงเนี่ยเขาก็ไปเลือกซื้อบ้านที่ใกล้ๆกับออฟฟิศของ Amazon ที่เมืองเบลวิลเนี่ยเมืองเบลวิลเนี่ยถ้าใครรู้ดีนะเป็นเมืองที่โหกำลังเจริญแล้วก็บ้านเนี่ยแพงมากที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันแพงอยู่แล้วบ้านเนี่ยต้องมีการประกาศขายโดยด่วนเลยนะครับเป็นบ้านในราคาที่ตั้งแต่1.5 ล้านถึง2 ล้าน
You may see some home prices drop because of these layoffs, but they're likely to be ones in the $1 to $2 million range, not more affordably priced homes.
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากเขาโดน lay off แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่มีเงินที่จะส่งบ้านต่อ แล้วเพิ่งซื้อบ้านมาได้ไม่ถึง 1 ปี คือยังไม่ทันได้กำไรเลย บางคนเนี่ยก็ต้องขายขาดทุน ยอมขายขาดทุน แล้วก็ย้ายเมืองเพื่อไปหางานใหม่หรือว่าอะไร คือเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยแหละมันเป็นปัญหาที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน พวกที่ทำงานพวก tech อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะไปหาซื้อบ้านที่มันค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ยต้องยอมขายขาดทุนด้วย เพราะว่าตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ย ดอกเบี้ยค่อนข้างสูง ถึงจะลดลงมาแล้วก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ต่ำเหมือนอย่างตอนช่วงตอนนู้น อย่างที่ผมซื้อเนี่ยก็ยังต่ำกว่าช่วงนี้ นอกจากกลุ่มที่ซื้อบ้านแล้วเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ากลุ่มที่ทำงานแล้วรอกำลังจะซื้อบ้าน อย่างเช่นกำลังต้องการ approve เพื่อจะมาซื้อบ้านอะไรเงี้ยเขาบอกกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องยกเลิกกันเต็มเลยนะครับ ทางเอเจนต์บอก cancel กันหมดเลย บางคนเนี่ยกำลังมองหาบ้านอยู่ คือได้ใบว่าจะซื้อบ้านได้ในราคาเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะ จะต้องดูการงานการอะไรมาโดน lay off ซะก่อน เรียกว่าฝันสลายหมดเลย ผลกระทบที่ผมโดนเนี่ยถือว่าโดนเต็มๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยคือพนักงานของ Amazon เนี่ยแหละ ยอดขายเนี่ยบางวันต้องบอกเลยว่าลดไปเกือบ 50% นะครับ คือหายไปเลย 50% จากเดิมๆเนี่ย ผัดตลอดเวลาประมาณช่วงกลางวันที่เราขายกันนะ อย่างในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็คือมีผัด 2-3 อันแล้วก็หยุดว่างๆแล้วก็ผัดต่ออะไรเงี้ย ตัวเลขอย่างเงี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าคือจริงๆมันเยอะนะครับ สมมุติเราขายวันละ1,000เหรียญอย่างเงี้ย คุณผู้ชมขาย 5 วันเนี่ยมันหายไปแล้ว 2,500 คือถือว่าเยอะนะสำหรับร้านเล็กๆร้านอะไรอย่างพวกเราเงี้ย ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปวิดีโอเนี่ยถ้าใครได้ติดตามเป็นคลิปแบบที่ผมเริ่มวางแผนชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือปรับการทำงานเนี่ยมาตั้งแต่โควิดแล้ว ตอนนี้เราเลยรับกับสถานการณ์แบบนี้โอเคนะครับ เรายังอยู่ได้เพราะเราประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้ตอนนี้ถ้าให้บอกเป็นสเกลเนี่ยความแบบเรียกว่าความอะไรความเจ็บปวด1 ถึง 10 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเทียบกับโควิดนะ ตอนโควิดเนี่ยผมให้ 10 เลยนะฮะ แล้วโควิดเนี่ยเราผ่านมาได้แล้วนะครับ โควิดเนี่ยเรียกว่า shutdown เลย คือเราไม่มีรายได้เข้ามาเลย ตอนไปจอดรถวันสุดท้ายที่หน้าตึก Amazon เนี่ยเขาขนเก้าอี้ขนอะไรเพื่อไปเอากลับบ้านกันไปทำงานอยู่กับบ้าน ตอนนั้นมันเป็นอะไรแบบที่ใหม่สำหรับเราเลย เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยเอารถมาขนคอมพิวเตอร์ขนอะไร วันนั้นนี่คือแบบเรียกว่ามันช็อกเลยช็อกจริงๆนะครับ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราก็ไม่ได้กลับไปขายแล้ว เพราะไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าให้ผมให้สเกลเนี่ยผมคิดว่าประมาณสัก 3 ยังโอเคอยู่ เรายังยิ้มได้ เรายังแบบพอหายใจแบบ ทั่วท้องยังไม่ได้ถึงกับเครียดเหมือนตอนโควิด ตอนโควิดนั่นคือ หายใจนี่แทบจะลำบากและแถมยังมีหน้ากากมาปิดจมูกอีกคุณผู้ชมอันนั้นคือมันเรียกว่าคือ หนักที่สุดแล้วผมว่าหนักที่สุดแล้วไม่มีอะไรมากกว่าโควิดแล้วถ้าเราผ่านช่วงนั้นมาได้นะต่อไปเนี่ยมันก็ธรรมดาละประเด็นสำคัญจริงๆเนี่ยผมอยากจะมาเล่าเรื่องการเตรียมพร้อมการเตรียมตัวอย่างเงี้ยแหละคือเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราโดยตรงหรือเปล่านะครับแต่ว่าการที่ผมได้เตรียมอะไรหลายๆอย่างไว้แล้วตั้งแต่ตอนช่วงโควิดนะตอนนี้ เราก็เรียกว่าทำงานคล้ายๆ Amazon เนี่ยคือเราทำได้ลีนมากขึ้นอย่างเช่นลดเมนูอาหารลงไปอะไรเงี้ยอะไรที่ยุ่งยากหรือว่าอะไรที่ขายไม่ออกแล้วต้องเก็บไปขายต่อเราก็ไม่เอาเราก็เอาอะไรที่มันขายได้จริงๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็เรียกว่าโรเตทกันไปได้เร็วนะครับอาหารเราก็ไม่ได้มากองหลายๆอย่างที่เราเริ่มประหยัดนะครับอย่างเช่นเราก็ไม่ได้เช่าแบบห้องครัวแบบเต็มรูปแบบเหมือนแต่ก่อนสมัยนี้นะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเวลาเอาพวกถ้วยจานชามไปล้างเนี่ยอย่างรถฟู้ดทรัคเนี่ยที่ต้องไปเช่าห้องครัวเขาเนี่ยหนึ่งอย่างเลยที่หลักๆเลยจะต้องไปล้างจานเนี่ยบางที่เนี่ยเขามีนะคุณผู้ชมไม่ใช้ห้องครัวตอนเย็นก็ได้นะครับไม่ต้องมาเตรียมของแต่ว่าสมมุติจะไปล้างจานเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาคิด50เหรียญนะฮะ ต่อ2ชั่วโมงอ่ะคือเราเข้าไปเราก็ไปล้างของเทน้ำทำอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่ง50เหรียญเนี่ยคือตอนนี้ ที่ผมมาสร้างแบบที่ตรง ที่โรงรถผมเนี่ยเพื่อล้างจานอะไรเงี้ยผมก็ประหยัดตรงนี้ไปได้แล้วตอนเย็นเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเช่าที่ในห้องครัวเขาใช้อะไรเงี้ยก็คือแบบข้ามไปเลยเราไปแต่ว่าเก็บของแล้วก็เตรียมของสำคัญสำคัญแค่นั้นอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างหนึ่งที่เราประหยัดได้แต่ว่าที่อยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เลยคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านด้วยนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายด้วยเหตุการณ์อันนี้เนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนที่ดีที่สุดเลยจะได้ตระหนักเอาไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเวลามันมาถึงแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมพร้อมยังไงแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวันนี้อย่าประมาทจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าให้ผมพูดถึงเรื่องคนที่ทำงานดีๆคืออันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีดราม่าหรือเปล่าอย่าว่าผมเลยนะครับผมเองก็เป็นแต่ก่อนตอนทำงานก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเวลาเราได้งานอะไรดีๆสักอย่างเนี้ยมีเงินเดือนสักก้อนหนึ่งแบบเราก็จะเริ่มมองหา สิ่งที่มันแบบเรียกว่าให้มันสมกับฐานะสมกับเงินเดือนของเราอันเนี้ยว่าจริงไหม <laughs> พอเราได้เงินเดือนเท่านี้เราก็จะเริ่มดูบ้านแล้วเฮ้ยบ้านมันก็จะต้องราคาเท่านี้ให้มันเหมาะสมกับเงินเดือนซื้อรถแล้วนะครับแล้วก็เริ่มซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยโหตรงนี้มันพอมันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือมันทำให้เห็นเลยนะว่าวันหนึ่งที่เราตกงานจริงๆเนี่ยบ้านเราจะผ่อนต่อยังไงไอ้รถเนี่ยเราจะผ่อนต่อยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะบางคนเนี่ยโอเคอาจจะเก่งจริงมีเงินเดือนสูงจริงๆเขาก็เอาตัวรอดได้หรือบางคนเนี่ยถึงจะโดนไล่ออกก็ยังไปหางานใหม่ได้นะครับในตำแหน่งที่ อาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่อันนี้คือพูดถึงอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากับพนักงานของ Amazon เนี่ยที่ต้องขายบ้านอะไรเงี้ยตอนนี้เวลาเราอายุมากแล้วทำไมไอ้พวกนี้มันเริ่ม มันเริ่มคิดได้ตอนอายุมากก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมถึงอยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เผื่อน้องๆที่อายุน้อยกว่าจะได้แบบจะได้ตื่นตัว คุณผู้ชมลอง คิดภาพตามนะ สมมุติ เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเหมือนสายน้ำอ่ะ เหมือนสายน้ำวิ่งผ่านหน้าบ้านเรา สมมุติเราจะซื้อของอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีความรู้สึกว่าไอ้เงินเดือนเดือนข้างหน้าเนี่ยที่เราจะไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาแล้ว เดือนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาแล้ว วันนี้เนี่ยเราอยากได้อะไรเราเอาเลย เราซื้อเลย เรายอมผ่อนเลยเอ้ยรถคันนี้เราเอาบ้านอันนี้เอ้ยเพิ่มอีกนิดนึง บ้านใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ย คือมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนสายน้ำอ่ะมันไหลมาตลอดเวลา คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมว่าเงินเดือนเนี่ยมันเหมือนสายน้ำมันไหลมามันไม่มีวันหยุดไหลอ่ะตราบใดที่เราไปทำงานเนี่ยพอเราจะซื้ออะไรเราก็จะคิดเลยว่าไอ้เดือนหน้าเดี๋ยวเงินเดือนเดือนหน้ามันก็มาแล้วนะครับ แต่เราอ่ะไม่เคยคิดเลยนะว่า วันหนึ่งที่สมมุติเราเจ็บเราป่วยหรือว่าเราอะไรเงี้ย สมมุติเราเดินออกมา มาตักน้ำที่ลำธารเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ นอนอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ยแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนกินวะ ผมเป็นนะตอนที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยอ่ะผมมีเงินเดือนประมาณสักตอนนั้นประมาณหมื่นนิดๆนะฮะจำได้เลยว่าไปถอยไอ้กล้องวิดีโออย่างเงี้ยแหละที่มันเป็นแบบเปิดออกมาอย่างเงี้ยจำได้เลยว่าที่ร้านอะไร Buy Buy นะไม่ใช่ Best Buy ชื่ออะไร Buy Buy สักอย่างนะไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ ร้านนั้นเนี่ย จำได้เลยว่าซื้อในราคาประมาณสัก 45,000 เรามีเงินเดือน10,000ตอนนั้นน่ะผมคิดยังไงรู้ไหมผมคิดว่าเฮ้ยก็ผ่อนไปดิ เดี๋ยวเงินเดือนเดือนหน้าก็มาแล้วนะกลัวอะไรวะเดี๋ยวเงินเดือนเดือนต่อไปก็มาแล้วแต่ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งสมมุติเขาไม่จ้างเราทำงานเนี่ยเราตกงานขึ้นมาแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนในกล้องตัวนี้วะนะฮะคือ ซื้อของเนี่ยก็ซื้อเริ่มซื้อเกินตัวแล้วพอเรามีเงินเดือนนะครับก็เช่นกันเนี่ยมันมีความรู้สึกมันเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลมาตลอดแล้วก็เราสามารถตักกินตักใช้เมื่อไหร่เอาไปเก็บก็ได้แต่เมื่อไหร่วันหนึ่งที่เราแบบเราไม่สามารถมาตักน้ำในลำธารนี้ได้แล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับอย่างคนซื้อบ้านก็เหมือนกันที่เกิดปัญหาเนี่ย คุณผู้ชมจำไว้เลยนะว่าเวลาเราเลือกซื้อบ้านเนี่ยเขาจะมี pre-approve ออกมาเขาจะให้เงินวงเงินเรามาเท่าไหร่เนี่ยถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่ต้องไปเลือกบ้านที่มันแบบเต็มวงเงินที่เขาให้เราเผื่อตัวเองไว้หน่อยเพราะทุกครั้งที่เราทรายซื้อบ้านเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมว่าเราทรายกับเจ้านายเรานะ เจ้านายที่เราทำงานด้วยนะฮะวันใดวันหนึ่งที่เขาไล่เราออกจากที่ทำงานนะครับ เท่ากับวันนั้นเนี่ยเขาจะไม่จ่ายค่าบ้านกับเราแล้วนะเราต้องจ่ายคนเดียวให้จำไว้เสมอเลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้ไม่งั้นเหตุการณ์พวกนี้มันไม่เกิดหรอกพอโดนไล่ออกแล้วก็ต้องขายบ้านทันทีนะครับเพราะงั้นเหมือนกันเวลาไปซื้อรถก็จำไว้เลยว่าทุกครั้งที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อกับเจ้านายทั้งนั้นนะฮะเราเซ็นสัญญากับเขาถ้าเราอยากจะปลอดภัยจริงๆอยากซื้อบ้านซื้อรถได้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีเงิน emergency fund อย่างน้อยก็1ปีหรือไม่ก็2ปี Emergency Fund เนี่ยมันก็คือเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยเราคำนวณเลยสมมุติเราผ่อนบ้าน 2,000 ค่ารถค่าอะไรเงี้ยใช้เงินประมาณ 3,000 เหรียญนะครับอันนี้ผมพูดถึงในอเมริกานะเราก็ควรมีอย่างน้อยเขาบอกไว้ว่าประมาณสัก6เดือนแต่ผมว่า1ปีผมเนี่ยมีประมาณ2ปีเลย2ปีรู้สึกปลอดภัยนะครับอย่างเช่นตอนโดนโควิดอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยเก็บไว้เป็น emergency fund แล้วเราก็เริ่มซื้อบ้านซื้อรถโอเคเมื่อไหร่โดนไล่ออกจากที่ทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยตกงานเราก็ยังมีเงินตรงนี้หางานใหม่พอมีเวลาบางคนที่อยู่กับพ่อกับแม่ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้คิดอะไรถึงตรงนี้นะครับเหมือนผมตอนนั้นนะครับพอเรามาอยู่เองต้องจ่ายทุกอย่างเองหมดทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านอะไรเงี้ยคือเราก็เริ่มคิดได้เริ่มรู้เวลาเรามาอยู่อเมริกาเนี่ยมาหางานมาทำงานใช้ชีวิตที่อเมริกาเนี่ยคือมันไม่ได้มีที่อยู่ฟรีไม่ได้มีบ้านฟรีให้อยู่อะไรเงี้ยนะฮะค่าเช่าบ้านหรือว่าใครซื้อบ้านก็ต้อง mortgage นะครับต้องจ่ายกันไปยาวๆเลย30ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเคยทำคลิปวิดีโอเอาไว้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประจำเดือนของผมเนี่ย ว่ามีค่าอะไรบ้างคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีค่าผ่อนบ้านอย่างเดียวถ้าคนไม่ได้ซื้อบ้านก็อาจจะเป็นค่าเช่าบ้านแล้วกันคือมันจะเป็นเงินที่ถือว่าเป็นก้อนใหญ่มากๆนะครับถ้าเรากำจัดตัวนี้ออกไปได้เนี่ยชีวิตมันจะมีความสุขเลยอันนี้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยที่คนโดนไล่ออกจากงานอะไรเงี้ย อันนี้แหละคือเป้าหมายที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้เมื่อตอนที่ผมเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดอะไรอันนั้นน่ะคลิปนั้นนะถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ตรงนี้ลองไปเปิดดูได้อีก5ปีข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมผมก็ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะต้องกำจัด ค่าบ้านให้ได้นะครับถึงตอนนั้นเนี่ยเส้นทางที่ผมตั้งไว้เนี่ยผมจะต้องไม่มี mortgage บ้านก็คือค่าผ่อนบ้านเนี่ยแหละฮะถ้าใครที่ซื้อบ้านก็คงเข้าใจดีมันต้องผ่อนกันประมาณสัก30ปีตอนนี้ผมผ่อนมาแล้วประมาณ 7-8 ปีตั้งใจเอาไว้ว่าอีก5ปีเนี่ยผมจะต้องไม่มีค่าเช่าบ้านให้ได้อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังเลยวิธีเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับการเลือกซื้อบ้านที่อเมริกาเราก็จะมีวิธีแบบไหนบ้างที่เราไม่ต้องผ่อนไปยาวๆถึง30ปีนะครับคลิปนั้นเนี่ยที่ผมพูดเอาไว้ว่าผมจะ เริ่มอะไรนะ เริ่มขายรถฟู้ดทรัคแล้วผมจะออกไปทำงานคนเดียวจำได้ไหมฮะว่าแล้วก็ผมจะทำงานค่าแรงขั้นต่ำอันนี้เนี่ยนะมันคือการเปรียบเปยนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริษัท Amazon ไล่คนออกจากงานเนี่ยคือมันสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนมากเลยการที่ผมพูดครั้งนั้นนะว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะทำงานค่าแรงขั้นต่ำ เพราะใน ถึงจุดหนึ่งนะครับของชีวิตแล้วเนี่ยคือผมไม่ต้องสนใจอะไรละวันนี้เนี่ยคุณจะไล่ผมออก ผมก็ไปหางานใหม่ได้งานใหม่มันก็คือยังไงผมก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมผมจะไปทำงานอะไรก็ได้ในอเมริกาเนี่ยคือมันไม่มีนะที่จะจ่ายได้น้อยกว่านี้ยังไงมันก็อยู่ได้ด้วยค่าแรงขั้นต่ำเมื่อไหร่ที่เราสามารถอยู่ได้ด้วยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย แสดงว่าวันนั้นเนี่ยคุณแบบเรียกว่าการเงินของคุณเนี่ยถือว่า financial freedom แล้วนะฮะอันนี้ในความคิดของผมนะแต่ว่าถ้าคุณต้องพึ่งพากับงานที่มันต้องจ่ายเงินระดับสูงขนาดนี้วันหนึ่งที่โดนไล่ออกคุณก็ต้องใช้เวลาเนี่ยเพื่อไปหางานที่มันได้เงินเท่ากันหรือไม่ก็ต้องได้เงินมากกว่าอันนั้นน่ะมันเป็นแค่การเปรียบเปยให้ฟังแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าผมจะไปหางานทำค่าแรงขั้นต่ำบางคน ยังมีเขียนคอมเมนต์มาบอกเลยว่าทำไม คุณเอกจะต้องไปเลือกงานค่าแรงขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้มันคือวันที่ผมพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วว่าผมไม่ต้องเรียกว่าอะไรไม่ต้องเอาชีวิตเนี่ยไปวางอยู่กับเจ้านายอยู่กับบริษัทนั้นบริษัทนี้ถ้าให้บอกตรงๆนะคุณผู้ชมถึงในอเมริกาเนี่ยมันจะมีค่าแรงขั้นต่ำก็จริงนะแต่ว่า เวลาไปทำงานจริงๆเนี่ยผมบอกเลยสมัยนี้นะไม่มีใครจ่ายค่าแรงขั้นต่ำแล้วอย่างตอนนี้ที่ซีแอตเทิลเนี่ยประมาณ17เหรียญ18เหรียญผมจำไม่ได้นะ20เหรียญ20เหรียญนะครับถ้าใน downtown เนี่ยเวลาเราไปทำงานจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมส่วนใหญ่เขาจะให้เกินค่าแรงขั้นต่ำทั้งนั้นน่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ให้ดีกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่มีใครทำงานกับเราหรอกจากที่ผมดูประกาศเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการแย่งคนทั้งนั้นเพราะไม่งั้นใครก็ไปเลือกได้ไปยืนเป็นคนเก็บตั๋วเป็นรปภ.ยืนเฉยๆมันก็สบายกว่าสมมุติเราจะไปทำงานล้างจานแบบโอ้โหร้านอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะไปทำทำไมนะฮะเราก็ไปเลือกทำงานอะไรที่มันสบายกว่านี้ก็ได้นะครับยังไงมันก็ได้เงินเท่ากันงานเนี่ยผมไม่อยากให้ทิ้งหรอกยังไงอายุเรามันก็ยังทำงานต่อไปเราไม่ได้มารีบที่จะ retire แล้วก็มาอยู่เฉาๆอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้อยากจะแบบเร่งทำงาน 2-3 job เพื่อหาเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ใช่ความคิดที่ผมตั้งใจเอาไว้อีก5ปีข้างหน้าสรุปวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งเครียดอะไรมากคือเหตุการณ์พวกนี้มันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันนะครับว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรนะครับจะซื้ออะไรจะโดยเฉพาะของแพงๆอย่างเงี้ยเมื่อสายน้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลผ่านมาหน้าบ้านเราแล้วหรือว่าเราไม่มีกำลังที่จะไปตักน้ำกินหน้าบ้านแล้วเนี่ยคือเราจะทำยังไงต่ออันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ตามก็สู้กันต่อไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในช่อง Djung TV นะครับวันนี้ผมเอกขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสวัสดีครับ